ปลานิลครับผม โดนแล้วครับผม โดนไปแล้วครับ หมายสระล้างครับผม ดึงสายไปแล้วครับ ตัวสวยเหมือนกันครับผม สายสวย ดูตอนเราเอาปลาขึ้นกันมานะครับ นี่ครับ แต้มแรกครับผม มาพร้อมกับผักบุ้งเลยครับ ไซส์ครึ่งโลกว่าครับ ตัวกำลังสวยเลยครับผม โอเคครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ ปลานิลครับผม โดนครับ โดนไปแล้วครับ นิ่งเลยครับ ขึ้นมา2ตัวคู่ครับผม เอาปลาขึ้นมานะครับ โดนจุดไหนไม่รู้ครับผม นิ่งเลยฮะ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ ตัวใหญ่ครับผม ผมใช้ลูกดอก 4 มิลนะครับ ลูกดอกเล็ก 4 มิล เอามา2ไซส์เลยครับ 5 มิลกับ 4 มิลครับ เมื่อวานยิงไปลูกดอกขาด มี2ลูกหมดเกลี้ยงเลยครับผม วันนี้เลยทำมา4ดอกเลยครับ มาแล้วครับ โอ้โห ลูกปลานิลเป็นฝูงเลยครับ ไซส์สวยครับผม ติดผักบุ้งอีก โอเคขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนนะครับผม นี่ครับผมแต้มที่สอง เข้าสันหลังพอดีเลยครับ ลูกดอก4 มิลครับผม โอเคครับ